LamoonBaby ชอบวิตามินกินเก่งของละมุนค่ะ อยู่ในใจนะคะเนาะเป็นหมื่นล้านคำ <laughs> มีแต่วิตามินกินเก่งจริงๆคุณแม่ค่ะเพราะว่าเรื่องกินกับของลูกเรื่องใหญ่ ถ้าลูกกินข้าวไม่ได้เป็นไงคะหัวปวดหัวหมุนเนาะเออเราเองก็แบบเป็นกังวลใจว่าเฮ้ยลูกฉันจะเติบโตทันเพื่อนไหมเนี่ยน้ำหนักตัวลูกฉันจะน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเอออ่าทำให้ลูกกินเก่งได้เพิ่มมากขึ้นทำให้น้ำหนักส่วนสูงของน้องดีเป็นไปตามเกณฑ์ไม่ตกเกณฑ์ในวัยเดียวกันเลยแม่ มีไลซีนนะคะแล้วก็วิตามินรวมเทียบเท่ากับการกินอาหารที่หลากหลายชนิดสารอาหารครบรสชาติคือแบบกีวีสีทองเปรี้ยวหวานอร่อย
วิตามินช่วยให้ลูกกินเก่งนี้นะคะ เป็นรสชาติกีวีสีทองเขย่าขวดแล้วก็เท กลิ่นก็คือหอมมาเลยค่ะ อืม รสกีวีสีทองนะคะ หวานอร่อยนะคะ ลูกๆต้องชอบค่ะ ขึ้นไปอีกค่ะ เสริมภูมิลูกให้จึงวิตามินเห็ดของละมุนนะคะ ช่วยให้ลูกกินข้าวดีกินข้าวเก่งนะคะ วิตามินกินเก่งของละมุนค่ะ ผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคล อย่าลืมส่งเสริมให้ลูกกินอาหารที่หลากหลายครบถ้วนทั้ง หก กลุ่มสารอาหาร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะ วิตามินเด็กของละมุนนะคะ ลูกที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปทานได้